สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าซีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็น น้ำหอมแบบก้านนะครับ เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ดูนะ โอ้นี่นะครับ เขา แพ็คมาดีมากแล้วกันกระแทกนะครับ เพราะว่าราคาอันนี้มันสามร้อยห้าสิบห้าบาทเนาะ ราคามันสูงพอสมควรเนาะ อ่า มี เอ่อ น่าจะเป็นบาร์โค้ดติดต่อของทางร้านนะครับ นี่เนาะ แล้วก็เป็น เอ่อ นี่เนาะ ข้อมูลวิธีการใช้งาน นี่นะครับ โอเค รอนี่นะครับ ลองแกะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นก้านนะครับ เขาให้มา สอง สี่ ห้าอัน หนึ่ง สอง สี่ ห้าอัน โอเค เดี๋ยวลองแกะอันนี้นะครับ ตัวน้ำหอมเนาะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ราคาสูงพอสมควรแต่เป็นหัวเชื้อนะ คุณภาพดี อ่า นี่นะครับ แบรนด์นี้นะครับ นี่เนาะ โอเค จะลองแกะให้ดูข้างในนะครับ อืม คือเขาแพ็กเกจมาดีมาก บอกเลย เขากันกระแทกอย่างดีนะครับ ทั้งนอกทั้งในเนาะ ก็คือที่เห็นไหมเนี่ย นี่อันนึง นี่อีก แล้วมีนี่อีก โอ้โห อย่างว่าสมราคามากเลยนะครับ ดีมาก ดีมาก เราลองแกะ นี่นะครับ เขา แพ็คมา นี่นะ กันซีลกันแกะเรียบร้อยเลย นี่นะ กลิ่น เอ่อ นี่นะครับ กลิ่นนี้นะ ซากุระ เอ่อ แอ โอเค นี่ก็แบรนด์นี้นะครับ นี่เนาะ โอเค จะลอง แกะก่อนดูนะครับ ลองขอดมดูเนาะ ว่ามันกลิ่นไหนนะครับ นี่นะ เปิด เขามีนี่นะครับ จุกกันอย่างดี ยังไม่ได้ใช้งาน ขอแกะดมนะครับ อืมกลิ่นโอเคเลยหอม ก็คือเอาไว้ตั้งในห้องเนาะในห้องนอน ตามห้องตามห้องห้องโถเนาะ กลิ่นหอมมาหอมแบบบางๆกลิ่นแบบ feel สบายสบายธรรมชาติ จริงๆถ้าเรามีกระปุกถ่ายก็ได้นะถ้ากลัวมันก็แหละ ระเหยไวแยกก็ได้ เอามาถ่ายเอา นี่นะครับเป็นก้านเนาะก้านน้ำหอมโอ้แต่กลิ่นผมว่าโอเคเลยกลิ่นกำลังดีเลยหอมไม่เรียกไม่เวียนหัว กำลังดีไม่เวียนหัว คนถ้ามีอายุใช้ได้ work เลยแหละผมว่านะ นี่เนาะก้านมันก็จิ้ม แล้วก็ซ้ายขวาแล้วแต่เราก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณทางร้านมากนะครับที่เอ่อ ได้ส่งของมาให้เราได้รีวิวชมกันเนาะ ก็ใครอยากสนใจอุดหนุนของทางร้านนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น เอ่อที่อยู่ในการสั่งซื้อไว้ให้นะครับแล้วก็เป็น โค้ดของทางร้านเนาะ ก็ช่วยกันเข้าไปอุดหนุนกับทางร้านด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ